มาครับวัยรุ่นกิจใหม่มาแล้วครับ Token Tower 23 UCL top 100 บวก 8นะครับผมก็ ยิงมีให้เลือกนะ ของรางวัล top จะมีเนี่ย top 100 23U กับ109บวก8เอาเป็น top 100ดีกว่านะครับมีสิทธิ์รวยมากกว่า นะครับอันนี้ช่องรองนี่เราเลือกเป็นเกี่ยวกับ 23U เลยเพราะการ์ดมันใหม่นะอันนี้เป็น109 6ถึง8แล้วกันเนาะ ช่องต่อไปนี่จะเป็น106 23U กับ DC นะครับ อันนี้เลย เอาอะไรที่มันเกี่ยว 23U น่าจะโอเคกว่า อันนี้ก็จะเป็น104 23U บวก8แต่นี้มันมี107ด้วยนะอันนี้ก็ ถ้าใครไม่อยากลุ้นแล้วก็เปลี่ยนเป็นใบนี้ได้อะไรอย่างนี้ประมาณนั้นแต่แรกๆนี่เอาอันนี้ก่อน นะครับ อันสุดท้ายเป็น 23U top 30ไม่เอาดีกว่าอันนี้แล้วกันนะ โอเค Token Tower น่าจะ3รอบนะครับผมจัดไป กดข้ามอันนี้ทัน เพื่อแบบว่าโอ้ย20ตัวมันมีเปอร์เซ็นต์บอกด้วยนะเพราะมีการ์ดที่อยู่ใน38ตัวนี้ที่เคยมีเหมือนไบออแล้วนะเออเนี่ยได้อยู่นะเออได้ลุ้นตัวเพนนะเนี่ย มีเปอร์เซ็นต์บอกมีเปอร์เซ็นต์บอกมีเปอร์เซ็นต์บอกด้วยนะครับทีนี้โบนัสการออก1ครั้งใน5%อะไรเนี่ยพันเนี่ย0.2%ป่ะ20 0.9อะไรประมาณนี้นะครับก็มีเปอร์เซ็นต์บอกหลายคนเลย 10%เอ้ยโอ้ยมีเนี่ย102นี่ให้ลุ้นด้วยนะข้างในนะครับ102 23 U เออมี102ให้ลุ้นโอเคนะก็มีออนี้ด้วยการ์ดเนาะแต่รีบย่อยมาเยอะนะตรงนี้98ได้ลุ้นมันใบออแล้วมันตรงเดียวกัน20มาเลยเหรอได้อยู่ ก็เลย20ออกไปหรอ102ใบ ได้ลุ้น10มา ไอ้เต็มละ895ที่เรากดยิง995ถ้าเปิดคนนี้ได้ก็กดเลย เอาพอดีเลยเอาพันพอดีเป๊ะโอเคครับ อ่ะเซตแรกเราเป็น นี่เนาะ เซตนี้เลยแล้วกันนะครับน่าจะดูดีสุดป่ะ ต้อง top 100อยู่แล้วอุ้ย แอนิเมชันนี่ อันนี้งานก็ทำดีขึ้นนะกรณทำดีขึ้นนะ เอฟเฟกต์สวย98 3ถึง8เหมือนใบออรอบที่แล้วแต่อันนี้เป็น98แทนมี42ใบ แบบเศษ2ใบก่อน ใบนี้ถ้าเปิดลวดอาจจะมีแบบเป้งป้างอยู่นะ เปิด2ใบนี้ไปก่อนแต่เปิดทีละ10 10ใบแรก ได้อะไรแต่รู้สึกใบออมัน ฮอลแลนด์ LB
Oh my God!
ทายเร็ว
poppulu ตำไม่นานแปบเดียวก็แตกละ
คนละตำไอเวน ทายเร็วหมาลาเซียครับผมฟอร์มเมื่อคืนกระจอกวะ100,000อันนี้อีก100,000ไอ้ไดอะไรนี่อีก100,000อุ้ยก็ได้อยู่ ไปอีก10 ผมพอจะรวยได้ไหมกิจนี้อุ้ย LN ฮอลแลนด์ CF อุ้ย TDM ใครวะ ไรกะ800,000มาละ ใบนี้ได้รวยใบนี้ได้รวยโอ้โหเมสซี่บวก3เมสซี่ถ้า8 3 ล้านตัวเนี้ย BTB อ่ะ2-3 ล้านอ่ะ ไป ก็ไม่ไฟแล้วรอบนี้ โอ้ยไอ้นี่เป็นกอร์ดอนแทน มาอีก10 ใบ เปิดหัวได้ดีแต่ว่าใบนี้ได้ลุ้นกันไหม ไม่ไฟแล้วใบแรกมาทีเดียวไม่ไฟละ อุ้ยคูลิบารี่ ก็พอได้ ใบนี้ก่อนละกันก่อนจะเข้า UCL 103 6 ถึง 8ไปล่างสุดไอ้ตรงนั้น โอ้ยกระบอก8อยู่เพเซล่า2 ใบเลยใบนี้2 ใบไปเลย เฮ้ยมาอยู่ สเปน ST ปะอู้เอแบ็กซ้ายครับ กาย่าเหรอ กาย่าลอยี่พอได้ก็พอได้ ไอ้ตัวนี้มาอย่างเงี้ยอูเกโลมาอย่างเงี้ย ประมาณนี้ครับ23 UCL นะครับ102 6 ถึง 8 14 ใบ ใบแรกก่อน จะมีตัวอะไรเปรี้ยงป้างมัน102 104กับ129แล้วนะ เฮ้ย124เฮ้ย109คนละนี้มา อาร์นาโตวิช มันมี102มาก็ดีเพราะคนแบบอยากได้แบบมันมี UCL พวก stat ไม่เยอะมากอ่ะคนก็อยากได้กันอยู่ โอ้ยไฟว่ะ อังกฤษ RW ใครวะ ฟูแลม อ๋อลิดเนลสันเหรออุ้ยก็ กูทีมฟูแลม อาร์เซนอลเก่าใช่ไหมตอนนี้ลิดเนลสัน117อ่ะหมายต่อไป มาเว้ยมาเว้ย โอ้ใครวะ คามาดะ ตันพาเลต ไปต่อ23 UCL
Oh my God! ของชอบพี่ลูก
สเปนว่ะ CB ใครวะ เลเทียมไอ้ใครวะ อ๋อกีล่าฟู นึกชื่ออยู่อะไรวะ ลาซิโอปะเลเทียม เฮ้ยก็พอได้แบบคนกำลังหาการ์ดพวกแบบกองหลังตัวพวกเนี้ยเห็นปะเขากำลังหากันนะพวก PSV พวกฟูอะไรเงี้ย ยิบย่อยอ่ะ เฮ้ยคอเรอา คอเรอา รู้สึกคุ้นๆนะคนนี้ รู้สึกคุ้นๆ ไปไฟมาละ เฮ้ย โอ้พวกไอ้เลเทียมอย่างเงี้ยฟูลาซิโออย่างเงี้ย มาลูซิดเอาเนี่ยคนไปใครฟูลาซิโอนะไปดักเลย เต็มเลยเนี่ยการ์ดมาเยอะแน่ เอาเดมมาให้หน่อยครับลูกโอเคครับพี่ชาย เฮ้ยได้เรื่องอยู่มันแบบเปิดหาการ์ดแบบพวก stat ประมาณเนี้ย2 ใบเลย ต้องใบครับพี่น้องครับเฮ้ยฝ่ายอยู่ ฮอลแลนด์ว่ะ CB เฮ้ย มัตทายดาลิก 200,000 กว่า <laughs> มาแล้วแมนยู มัตทายดาลิกเฮ้ยลียสัน ฝาแม่งบวก7ลียสันบวก7เอาไปหวด8ได้ฝา มาครับ104บวก8 23 U ต้องเริ่มลั่นได้แล้วอันนี้ก็น่าจะมีพวก120 120 121ได้อยู่มั้ง RB รวยใช่ ใครเอ่ย ฮอลแลนด์ LW PSV ใครวะ กักโปไม่ใช่ โนโอโนอาแรงเฮ้ยฟูแบบพวก PSV อะไรเงี้ยมันแบบว่าอะไรปะ ไปมาหน่อยเต้ อิตาลี RB ใครวะ เลเทียมอย่างเงี้ยฟูลาซิโออะ ลัสซารี่ฟูลาซิโอ จบนี้ทำฟูลาซิโอเลย ตัวแม่งเต็มเลยเนี่ย ลาซิโอทั้งนั้น ฟูลาแต่มันมา119อย่างเนี้ยเหมือนไอ้นี่นะ เยอรมัน PK บาซ่าแทเตเก้นเนาะ โอ้119 500,000แทเตเก้นมาแล้ว มาครับใบนี้มี DC ให้ลุ้น แต่ขอ 23U แล้วกันไม่ขอ DC ดีก็ถ้าได้ตัวแพงก็ดี DC แวะ DC ให้กูอีกเหรอเพื่อน ไม่แวะ DC ได้ไหม ไป23ฮอลแลนด์ CB ใครวะ อาเก้เหรอ เอ้ยอาเก้2 ล้านว่ะ มาละ2 ล้านนาธานอาเก้2 ล้าน2 ล้านมาละ โอเคอยู่ ไปต่อไป นาธานเอกใช่23ไม่เอา DC นะ23 23ขอ23เฮ้ยเดี๋ยว23เฮ้ยฝรั่งเศส อินเตอร์ใครวะปาวา โอ้โห7 ปาวา7เฮ้ย ซาปาวา109ครับ6ถึง8ขอ8ตัวเป้งป้างเยอะใบเนี้ย124 125มา ใบแรก ขอให้โชคดี มันจังจ้าซะเหลือเกิน บราซิลใครวะ LM มาตินาลีเอ้ยโอ้โห ซามูเอลลีโดไม่ใช่มาตินาลีไม่เอ้ยมาตินาลีมันก็ใช่นี่หว่าแต่มัน LW ป่ะ ซามาเอลลีโน่ไอ้เวน โอ้8ด้วยนะเนี่ยได้อยู่ บราซิล ถ้า CF เมื่อไหร่ล่ะ ได้บราซิล CF อะวินิโรดิโก้ ได้หมดเลย ไปต่อไป บราซิลเกี้ยว เฮ้ย อันนี้ใช่แล้ว มาตินลี่บวก8ไอ้ยูซ่า LW ไอ้สัส ไม่ L วินี้กับโรดิโก้ไม่ใช่ LW เป็น CF วินี้กับโรดิโก้เป็น CF ถ้า CF เมื่อไหร่ใช่แน่ บราซิล CF วินี้โรดิไอ้ที่มีกาเบรียลเฮซุสปะ บราซิล CF อะกาเบรียลเฮซุสปะ อะไรจะขอเลขบัญชี โอ้โห อ่ะใบต่อไปสุดท้าย109เน็ตเงียบทำงาน ไอ้เหี้ยสายาเอมิลี่สัตว์ไอ้ฝรั่งเศส109มึงก็ล็อกแต่109ให้กู ไอ้เหี้ยตัว109กูเพิ่งมาส่องมาเมื่อกี้เนี่ยพวกนี้หมดเลยเนี่ย ตาเมลิโน่มาติเนลลี่แล้วก็ทายาเอมิลี่เนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย มา เปิดเลยแล้วกัน23 UCL top 100 3ใบ ต้องเอาละ ต้องเปรี้ยงป้างละ รอบนี้ ฝรั่งเศส LW ก็คือปัปเป้นะฝรั่งเศส LW มาครับ ใบแรก23 UCL บราซิล CF เท่านั้นอังกฤษกลางลุกมาดริดนี่คือรวย3 2 1 มา ดูธงชาติแล้วแต่ว่า สลับขึ้นเลย ธงชาติอะไรวะเมื่อกี้กดไม่ทัน ธงชาติอะไรวะ เมื่อกี้ผมกดไม่ทันอะ ธงชาติอะไรวะ ผมโลก <laughs> กูโลกไอ้สัส กูโลกเหี้ย ดูก่อนดูก่อนเฮ้ยรองเท้าสีนี้ เฮ้ยสีขาวว่ะ อย่าบอกนะ มันขึ้นว่า PSB ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์สีขาวกูรูดไปปุ๊บ PSB ไอ้สัตว์ใครวะ เหี้ย PSB ใครวะ โอ้ยเหี้ย PSB เหี้ยใครวะ ร้อยเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่127เปิดเลย125ไม่ใช่127เหรอ ใครวะ3 2 1โอ้บากาโยโก้เฮ้ย PSB ขึ้น 900,000 บากาโยโก้ ซิมมอน PSB ไม่ใช่ ซิมมอนไปนี่ไม่ใช่เหรอ ซิมมอนมันเอา PSB เหรอ อันนี้เลย Ultimate Tab ง่ายสุดมา ไปต่อไป ขอธงชาติแบบลั่นๆหน่อยเยอรมันอังกฤษบราซิลฝรั่งเศส พร้อมแล้ว มา รวย รวยแน่นอน ฮอลแลนด์ ใครวะ ชาบี้ซิมมอนได้ไหมฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์ใครวะ โอ้ไม่ธงชาติลั่นให้กูเลย ซิมมอนฟันได้มีเหรอปีนี้ อาเก้อีกปะเนี่ย ชาบี้ซิมมอนปะ127ผมว่าคันนี้127ชาบี้ซิมมอนเชื่อผมปะ ชาบี้ซิมมอน เหมือนใช่พี่ว่าใช่ละ ชาบี้ซิมมอนเปิดเลยยังไงก็ใช่ ใส่แว่นรอเลยชาบี้ซิมมอน127คุณคือ ชาบี้ซิมมอน นั่นไงชาบี้ซิมมอนเป็นไง มาจริงคิดถึงกันมานาน ชาบี้ซิมมอนชาบี้ซิมมอนบอกแล้ว127เท่าไหร่วะเนี่ย3 ล้านหรอก็ยังไม่นี่แต่ก็ได้อยู่127มีอีกใบหนึ่งมา รอบสุดท้ายใบสุดท้ายแล้ว มาหน่อย รวยๆใส่แว่นรอเลย รวยแน่นอนใบนี้ ขอทีมชาติโหดๆหน่อยอังกฤษ บราซิลฝรั่งเศสเยอรมัน ประมาณนี้นะครับขอทีมชาติดีๆหน่อย พร้อมแล้ว3 2 1มา ทีมชาติดีๆหน่อย สวิตเซอร์แลนด์ใครวะ ซัมเมอร์เหรอ เรียบร้อย ซัมเมอร์เฮ้ยโกบิล โกเบลอยู่นี่ปะสวิตเซอร์แลนด์ปะ โกเบลเหรอไม่ใช่ซัมเมอร์ซัมเมอร์มันอะไรอะโกเบลนี่หว่าปะ โกเบลปะ128อะ ควรใช่วะ128อะไรหมดเลยที่เปิดนะ โกเบลปะ โกเบล 128เอาไปประตู โกเบล เฮีย128อ๋อซัมเมอร์ก็สวิตเหรอโกเบลก็สวิต อ้าวเหรอ ได้เขาเรียกว่าไงอะ ได้อะไรอยู่ปะ ว่านอกเป็นแสนเปล่าไหม
Upside down.